ครั้งหนึ่งก็บนรถเมล์แหละโอ้ไม่นะไอโฟนกำลังจะหล่นมาจากถุงกางเกงเธอแล้วแต่มีด้ายเส้นหนึ่งกำลังลังไว้อยู่ ด้ายเส้นนั้น
อ่าลังเอาไว้เพื่อนๆอย่าให้มันตกนะไม่งั้นมันเปลี่ยนกางเกงใหม่แน่
หูฟังไร้สายมีแบตเตอรี่ยาวนานถึงห้าชั่วโมงส่วนหูฟังมีสายแบตเตอรี่ไม่จำกัดคุณจะเลือกอันไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับส่วนของผมหูฟังแบบมีสายนะทุกคนลองดูภาพนี้คุณคิดว่ามันเป็นหน้ารถหรือข้างรถหรือหลังรถแต่อันที่จริงแล้วนี่มันคือข้างรถนะครับหน้ารถมันอยู่ฝั่งนู้นนะแมวคือสัตว์ที่อยู่เหนือฟิสิกส์คอนโดแมวเอียงแต่กูก็จะนอนไงแรงโน้มถ่วงไม่มีผลต่อแมวอย่างกูหรอกเว้ยทุกคนดูภาพนี้มันคือเทพเมเจดไม่มันคืออมองกุส โอ้ไม่นะฉันกำลังจะตุยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เธอยังไม่ตุย
โอ้ไม่ฉันฉันเห็นฉันเห็นนางฟ้า
เฮ้ยอย่าแซวแบบนี้เลยฉันเขินนะ
กูบอกกูก็เห็นนางฟ้าจริงๆชิบหายแล้วกูอืมพี่ตัดผมโคตรเฟี้ยว มาแฟกกับไอ้บออัลบั้มภาพของคนอื่นโอ้โหมีคู่รักมีแฟนหูถ่ายรูปกับแฟนอัลบั้มภาพของผมมีแต่มีมทั้งนั้นเพราะมีมคือความสุขของเราเพราะมีมคือทุกอย่างนี่คือแปรงสีฟันของผู้หญิงอ่ะก็ดูปกตินี่คือแปรงสีฟันของผู้ชายบานเป็นดอกเห็ดนะครับแต่กูก็ยังจะใช้ได้ต่อนะภาพนี้สื่อให้เห็นว่าเราสามารถหยุดเวลาเพื่อไม่ให้จานตกลงมาแตกและจะไปทำให้เราโดนแม่ด่าด้วย <laughs> ของเล่นธานอส Avengers Infinity War ธานอสกูกลายเป็นฝุ่นไปละ boyfriend เสียง message ดังขึ้นในโทรศัพท์โดยไม่ทราบสาเหตุ girlfriend นายเอามาดิสิอ่าเรียบร้อยครับเกม
แล้วนี่ก็คือความลับของมิกกี้เมาส์
เชื่อมิกกี้เมาส์กูเป็นคนหัวล้านเลยเนี่ยวิดีโอคอลในปี สองพันยี่สิบสองอ่ะฮะสามารถ call และเห็นหน้ากันได้แบบ real time วิดีโอคอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พอมึงอ่านจดหมายหน้ากูจะลอยขึ้นมาจากจดหมายทันทีและนี่ก็คือนวัตกรรมในจินตนาการทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเข้าห้องน้ำทิชชู่แบบนี้จับแบบนี้แล้วดึงลงมือกูเปียกอยู่ถ้ากูดึงลงมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ปักหลอดผิดด้านมาทั้งชีวิตคุณพ่อแชร์เคล็ดลับให้ลูกสาวสองขวบปักหลอดยังไงให้ดูดน้ำไม่ให้เหลือสักหยดจากที่เคยปักแบบนี้ให้เปลี่ยนมาปักแบบนี้อ๋อผมเคยทำแล้วนะครับผมสามารถดูดได้จริงครับเมื่อผมเลิกเติมเกมและเป็นไข้เนี่ยไม่ต้องเอาอะไรชุบน้ำมาโปะหัวเอาแค่เงินก็พอพี่เบิร์ดที่อายุหกสิบเอ็ด